อัลกอริทึมกับการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ แนวคิดเชิงคำนวณ เป็นกระบวนการวิเคราะห์ปัญหา เพื่อให้ได้แนวทางการหาคำตอบอย่างเป็นขั้นตอน ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ โดยบุคคลหรือคอมพิวเตอร์อย่างถูกต้องและแม่นยำ ซึ่งเรียกว่าอัลกอริทึม ทักษะการใช้แนวคิดเชิงคำนวณ จึงสำคัญต่อการแก้ปัญหา ช่วยให้สามารถสื่อสาร แนวคิดกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงช่วยพัฒนาพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย 1. การแบ่งแยกส่วนของปัญหา เป็นกระบวนการแบ่งปัญหาออกเป็นส่วนย่อยๆ เพื่อให้หาง่ายต่อการแก้ปัญหา ยกตัวอย่างเช่นรถยนต์ ก็จะแยกตัวรถและยางล้อรถออกมาค่ะ 2. การหารูปแบบของปัญหา เป็นกระบวนการหาความสัมพันธ์ของปัญหา โดยการเปรียบเทียบหรือจัดเรียงลำดับ ก็จะมีรถยนต์ มีเครื่องบิน มีจรวดนะคะ 3. แนวคิดเชิงนามธรรม เป็นการหาสาระสำคัญ หรือคำที่สำคัญของการแก้ปัญหา 4. แนวคิดการออกแบบขั้นตอน เป็นการแสดงขั้นตอนการวางแผนการแก้ปัญหา ซึ่งสามารถทำได้โดยการเขียนบอกเล่า การวาดภาพ หรือการใช้สัญลักษณ์ ต่อไปนะคะ เรามาดูสถานการณ์ตัวอย่างกันค่ะ ในกิจกรรมชมรม ปูอยู่ชมรมห้องสมุด ซึ่งวันนี้ปูได้รับมอบหมายให้จัดเก็บหนังสือเข้าชั้นวางหนังสือตามลำดับความสูง ขั้นตอนการแก้ปัญหา 1. การแบ่งแยกส่วนของปัญหา ปัญหาย่อยที่ 1 หนังสือเล่มใดในกอง ที่ควรจัดเรียงเข้าบนชั้นวางหนังสือเป็นเล่มแรก ปัญหาย่อยที่ 2 หนังสือเล่มใดที่เหลือในกองควรนำไปจัดเข้าชั้นวางหนังสือเป็นลำดับถัดไป ขั้นตอนที่ 2 การหารูปแบบของปัญหา คำตอบของปัญหาย่อยที่ 1 คือ หนังสือที่มีความสูงมากที่สุด คำตอบของปัญหาย่อยที่ 2 คือ หนังสือเล่มที่มีความสูงมากที่สุดที่เหลืออยู่ในกอง ตอนที่ 3 การหาส่วนสำคัญของปัญหา จัดหนังสือโดยเรียงลำดับความสูง ที่ 4 การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ 1 เลือกหนังสือเล่มที่มีความสูงมากที่สุดในกองหนังสือ ขั้นตอนที่ 2 นำหนังสือที่เลือกจากขั้นตอนที่ 1 จัดเก็บบนชั้นวางหนังสือ ขั้นตอนที่ 3 ให้ทำซ้ำขั้นตอนที่ 1 และขั้นตอนที่ 2 จนไม่มีหนังสือเหลืออยู่ในกอง ในการฝึกทักษะหน้า 11 ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนแก้ปัญหาจากสถานการณ์ที่กำหนดให้ โดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ บันทึกคำตอบลงสมุดค่ะ สถานการณ์ที่ 1 มะลิ ปั่นจักรยาน เพื่อออกกำลังกายในทุกๆเช้า แต่วันนี้ไม่สามารถนำจักรยานออกไปปั่นได้ ซึ่งปัญหานี้อาจมาจากสองสาเหตุคือ จักรยานแบน หรือจักรยานโซ่หลุด นักเรียนเขียนขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 4 ตอบคำถามลงในสมุดพร้อมโจทย์นะคะ สถานการณ์ที่ 2 นุกนิกกำลังห่อของขวัญให้เพื่อน 10 คน โดยของขวัญเป็นตุ๊กตาเซรามิกแบบเดียวกันทั้งหมด หลังจากที่ห่อเสร็จ พบว่าสร้อยที่คอได้หล่นหายไป แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหน นักเรียนช่วยนุกนิกแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณอย่างไร นักเรียนดูตามรูปภาพเลยนะคะ นักเรียนคิดว่าจะช่วยนุกนิกหาสร้อยคอที่หล่นหายไปได้หรือไม่ เขียนขั้นตอนข้อ 1 2 3 4 เลยนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันแก้ปัญหาจากสถานการณ์ที่กำหนดให้ โดยให้แนวคิดเชิงคำนวณดังนี้ค่ะ ข้อ 1 นักเรียนคิดว่าสร้อยของนุกนิกที่หายไปนั้น เราสามารถสันนิษฐานได้อย่างไรบ้าง 1.1 ตกอยู่ที่พื้น เพราะอะไร 1.2 ลืมใส่มา เพราะอะไร 1.3 หล่นอยู่ในกองของขวัญ เพราะอะไร เขียนโจทย์และตอบด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 จากการสันนิษฐานของข้อ 1 นักเรียนคิดว่าสร้อยหายไปอยู่ที่ไหน เพราะอะไร 2.1 กล่องสีแดงเพราะ 2.2 กล่องสีเหลืองเพราะ 2.3 กล่องสีฟ้าเพราะ ตอบคำถามลงในสมุดนะคะ เขียนโจทย์และคำตอบด้วยค่ะ ที่ 3 ค่ะ จากข้อ 2 ถ้าสร้อยหล่นอยู่ในกล่องของขวัญ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอยู่ในกล่องไหน เขียนโจทย์และตอบนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ให้นักเรียนแสดงขั้นตอนการหาสร้อยที่หายไปค่ะ ดูตัวอย่างได้นะคะ